อ่าสวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้จะมารีวิว เครื่องซักผ้าห่างๆของเก่าครับ ของเก่าๆห่างๆคือเก่าครับ ปัญหาเป็นหยังคือพังครับ นี่ครับใหม่ๆเลยครับซื้อมานี่ครับ ซื้อใหม่ก็หลายพันอยู่ครับ ถังใหญ่สิบสี่โลครับ นี่ครับ ผมว่าปัญหามันพัง เฟื่องบ่หมุนครับนี่ครับ เฟื่องตายครับคือปัญหาหนักเลยครับแกะเฟื่อง นี่ครับ เฟื่องบ่หมุน เรื่องของปั่นแห่งพี่น้อง ปั่นบ่ เออปั่นอยู่ครับ ปั่นแห่งปั่น อันนี้ เพิ่นยังบ่แกะเบิ่งมาครับบ่ทันมีรอยแกะนี่ครับพี่น้อง เออเพิ่นแกะแล้วครับเพราะว่ามันเพิ่นแกะซ่อมแล้วนี่ ปัญหาคือว่าเฟื่องครับตัวนี้ครับ ผมว่าเฟื่อง เดี๋ยวผมเบิ่งครับ ด้านล่างมาดูมอเตอร์นะครับเด้อ ใหม่นะคือ ใหม่แต่ภายนอกมาเบิ่งภายในครับ ว่าเป็นแบบใดพี่น้องมาดูภายใน ปาด ผมว่านี่ พี่เจ้าตั้งไว้หลังบ้านครับน้ำท่วมนี่นี่ครับน้ำเขานี่ครับ สนิมกินมอเตอร์ครับ เฟื่อง บ่ตายครับ เฟื่องบ่ตาย มอเตอร์บ่หมุน <laughs> มอเตอร์ซัก นี่ครับเออมอเตอร์ซักตายครับสนิมกินพุ่นนะครับ อย่างหลายเลยพุ่นนะสนิม มันบ่หมุนครับ มันติด นี่ครับตัวปั่นแห่งตัวนี้ก็ ตายคือกันครับนี่ครับ อืม มาซ่อมได้แต่ว่าไว้ขายให้ช่างซ่อมครับ นี่ครับ ซ่อมได้เปลี่ยนมอเตอร์ปั่นแห่งเปลี่ยนนี่ก็ อาจจะใส่ได้ครับนี่ครับ ถังใหญ่ครับ ว่ามันถือไอฝนไอหมอกครับคือเพิ่นตั้งไว้ข้างนอกครับ นี่ครับมันก็สนิมมันก็เลยกินครับปกติบ่กินไว้ปานนี้ครับ ครับโอ้เบิ่งรุ่นนี้ครับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้ ดีอีหลีครับเด้อรุ่นนี้ดีคักครับยี่ห้อนี้ครับ ครับใช้ดีอีหลีครับ ทางเล็ก แต่ว่า แรงเลยพอครับ ปั่นแรง เครื่องซักผ้ารุ่นนี้ ใส่มันเป็นรุ่นนี่ครับ แต่ไม่รู้ว่า เออ ปัจจุบันนี่จะมีขายบ่ครับ บ่รู้คือกันครับนี่ใช้ดีครับรุ่นนี้ ผมก็ซักคือกันครับรุ่นนี้ เคยลงอยู่ครับ ลงรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ครับ แล้วก็มีอีกรุ่นนึงครับซักดีมากเลยครับ นี่ครับทั้งรุ่นนี้ครับ นี่ แอล จี รุ่น นะครับ รุ่นทางกลางครับทางน้อย ซักดีปั่นดีปั่นแรงนะครับ รุ่นนี้ปั่นแรงครับ ใครก็ ซื้อจะซื้อมาใส่กับรุ่นนี้ครับ ผมมาแนะนำ นะครับ ประหยัดน้ำพร้อมครับ รุ่นนั้นใหญ่นี่เปลืองน้ำนะครับเด้อพระจะซักก็ใส่น้ำหลายๆเนี่ยครับ มันจังบ่แผ่เฟือง แต่ว่า ปัญหาหลักคือว่ามอเตอร์ สนิมกินหลายอีดีครับรุ่นนี้ ปัญหาคือว่ามอเตอร์เสียไวครับ บ่ทน คือรุ่นถังน้อยเด้อครับพี่น้อง รุ่นน้อยนี่จะทนทานกว่าครับนี่ครับ รุ่นนี้เสียดูครับ ผมซื้อมา นี่ครับ พัง
เครื่องดี มันต้องเป็นอย่างนี้